และสิ่งที่เราได้เห็นจากสวิงของ Jin Young Ko นะครับว่า Jin Young Ko เนี่ยมีการลิฟต์แขนขึ้นนะครับมีการพับศอกที่เร็วนะครับจริงๆต้องบอกว่าจุดนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ท่านนักกอล์ฟสามารถเรียนรู้ได้นะครับสำหรับนักกอล์ฟที่มีอาการ stuck นะครับหรือว่าศอกขวาเนี่ยติดอยู่ข้างลำตัวนะครับไม่สามารถเอาศอกขวามาอยู่หน้าลำตัวได้ในขณะที่ downswing เนี่ยวิธีของ Jin Young Ko เนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้นักกอล์ฟนะครับออกแรงได้อย่างเต็มที่นะครับผมจะสาธิตให้ดูก่อนครับว่าถ้านักกอล์ฟที่มีอาการ stuck เนี่ยคืออาการยังไงนะครับ อาการ stuck นะครับคืออาการที่ backswing ขึ้นไปแล้วเนี่ย downswing ลงมาเนี่ยศอกขวาไปติดอยู่ข้างหลังนะครับพอเป็นอาการ stuck แบบนี้หนึ่งเลยคือไม่สามารถส่งแรงได้นะครับไม่มีพลังที่จะไป 2 คือไม่สามารถที่จะควบคุมหน้าไม้ได้เนื่องจากแขนเราเนี่ยไม่ได้ปล่อยในลักษณะที่ปกติของเรานะครับคำว่าปกติในที่นี้คือการส่งแรงเนี่ย เหมือนถ้านักกอล์ฟอยากจะขว้างหินหรือขว้างอะไรสักอย่างนะครับในการปาแบบนี้เนี่ยศอกเราเนี่ยจะต้องอยู่หน้าลำตัวก่อนที่จะปาออกไปแต่ถ้าศอกเราไปติดอยู่ข้างหลังนะครับโดยเฉพาะเป็นไม้กอล์ฟที่ศอกติดอยู่ข้างหลังเนี่ยโอกาสที่จะออกแรงก็จะยากละนะครับวิธีของ Jin Young Ko ที่เขาทำนะครับให้ศอกอยู่หน้าลำตัวนะครับตั้งแต่ P3 ขึ้นไป P4 นะครับที่เราเห็นกันคือ Jin Young Ko มีการ fly elbow เล็กน้อยนะครับเปิดศอกเล็กน้อยเพื่อเป็นการสร้างพลังก่อนที่จะกลับมาอีกทีนึงเพราะต้องบอกว่าถ้าศอกอยู่หน้าตัวแล้วหนีบไว้แบบนี้อาจจะได้ศอกที่อยู่หน้าตัวนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถสร้างพลังได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะครับคือวิธีการแก้อาการ stuck โดยเป็นวิธีแบบ Jin Young Ko นั่นเองนะครับวิธีแรกนะครับอยากให้นักกอล์ฟได้ดูตรงนี้นะครับว่าขึ้นมาที่ตำแหน่ง P2 นะครับตำแหน่ง P3 นะครับผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยรู้สึกว่าศอกขวาท่านนักกอล์ฟเนี่ยอยู่ด้านใต้แขนซ้ายนะครับถ้ามองจากในมุมด้านหน้าทำเป็น pause drill แบบนี้นะครับค้างที่ P2 ก่อนนะครับ P3 ศอกอยู่หน้าลำตัวนะครับก็คือให้รู้สึกว่าศอกขวาเราอยู่ใต้แขนซ้ายนะครับถ้ามองจากมุมด้านข้างนะครับขึ้นมาครับ P2 นะครับ P3 ศอกอยู่หน้าลำตัวแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยนะครับสังเกตว่าศอกของผมเนี่ยจะไม่ได้ไปข้างหลังนะครับวิธีการตรงนี้เนี่ยถ้าผมทำให้ท่านนักกอล์ฟดูนะครับถ้าท่านนักกอล์ฟมีการเหวี่ยงแขนออกไปก่อนหรือว่าเอาแขนออกมาแบบนี้นะครับแล้วค่อยหมุนตัวนะครับจะสังเกตเห็นว่าศอกของผมอยู่ด้านหลังมากเลย เวลาเรา downswing อ่ะยิ่งหมุนก็จะยิ่งติด เวลาเรา downswing นะครับแขนลำตัวนะครับแขนและลำตัวเนี่ยมันจะติดกันอยู่แล้วนะครับ downswing เนี่ยยังไงแขนมันติดกันอยู่แล้วทีนี้ถ้า backswing ขึ้นมาเนี่ยเราดึงศอกไปข้างหลังตั้งแต่แรกนะครับ แล้วพอเราหมุนตัวขึ้นไปต่อ downswing เราหมุนกลับจะยิ่งติดเข้าไปใหญ่เลยนะครับตรงนี้จะทำให้ออกแรงไม่ได้แต่ถ้าใช้วิธีแบบ Jin Young Ko คือ take ตัวเนี่ยใช้ลำตัวนะครับมีการเซตมือเล็กน้อย หมุนตัวเพียงเล็กน้อยนะครับ และมีการเซตมือและมีการพับศอกตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าศอกจะอยู่หน้าตัวได้ง่ายนะครับ ต่อให้ขึ้นไปต่อแล้วจะมีการ fly elbow นะครับ แต่เรียกว่าสล็อตที่มาเนี่ยจะอยู่ในลักษณะที่สามารถเอาศอกกลับมาหน้าลำตัวได้ง่ายอย่างนั้นเอง ดูวิธีนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นมาค้างที่ P2 นะครับ P2 เนี่ยเราจะใช้หน้าอกนะครับ ใช้การ turn P3 ให้รู้สึกว่าศอกอยู่ด้านใต้แขนซ้ายนะครับ ส่วน P4 ครับ วิธีของ Jin Young Ko คือขึ้นไปแล้วเนี่ยจะมีแนวไม้ที่ cross line และศอกขวาที่กางออกนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยผมอาจจะยังไม่แนะนำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยไปทำนะครับ เพราะต้องบอกว่าถ้ายังไม่เคยชินกับการทำให้ศอกอยู่หน้าตัวเนี่ย ตำแหน่งนี้อาจจะยังไม่เหมาะที่จะทำตามนะครับ สิ่งที่อยากให้ทำคือ ขึ้นมาก้านขนานพื้นนะครับ ด้วยการหมุนอก แขนขนานพื้น ด้วยการให้ศอกอยู่ข้างหน้าลำตัวนะครับ และจากตำแหน่งแขนซ้ายขนานพื้นแบบนี้นะครับ โดยศอกขวาอยู่หน้าลำตัวนั้นเนี่ย ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟนะครับ turn ตัวขึ้นไปต่อ แล้ว downswing ลงโดยที่ให้รู้สึกว่าศอกขวาเนี่ยยังอยู่หน้าลำตัวเหมือนเดิม เพราะตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าเราทำ feel นี้จนติดนะครับ เราจะไม่มีอาการ stuck ไปข้างหลังอย่างแน่นอนนะครับ แนวไม้จะมาในมุมที่เหมาะสมมากขึ้น และจะสามารถส่งแรงได้นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีนี้จะตีแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมในเบรกหน้าครับ